สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อบ้านส่องงานเข้าหลังเอารถเข้าศูนย์กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์หลังจากที่มีการเผยภาพช่างที่ศูนย์บริการแห่งหนึ่งได้ตรวจเช็ครถของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการแต่ทว่าในระหว่างตรวจเช็คช่องแอร์ช่างก็ได้เจอเงินจำนวนหนึ่งอยู่ในช่องแอร์จึงได้รีบถ่ายรูปเอาไว้และโทรแจ้งให้ลูกค้าทราบตามมาตรการของศูนย์บริการซึ่งหลายคนต่างก็แสดงความเห็นว่าอาจจะเป็นเงินที่คุณพ่อบ้านซุกเอาไว้หรือเปล่าทำให้กลายเป็นที่ฮือฮาในโซเชียลโดยผู้โพสต์ระบุว่าขอชื่นชมน้องศูนย์โตโยต้าห้างฉัตรเจอตังในช่องแอร์ สี่พัน รีบถ่ายรูปโทรแจ้งเจ๊เจ้าของรถมารับคืนขอบคุณมากนะน้องท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ